สวัสดีวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้คืนวันศุกร์ก็มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์มากมายหลายคู่เลยนะครับ ส่วนเมื่อวานก็กินเต็มไปนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกานะ เอาชนะกาตาร์ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ แบบสุดมันเลยนะครับ วันนี้มีมาฝากเหมือนเดิม หนึ่งตัวคัดเน้นๆนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ อย่าลืม แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าเก้า แอดไปได้เลยครับ มีทีเด็ดให้ฟรีทุกวันครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไปก็ได้นะครับ นะ มีให้ทุกวันนะครับ ทีเด็ดฟรี วันนี้ หนึ่งคู่คัดเน้นๆนะครับ ไปกันที่ฟุตบอลเช็คดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ แทบลิเซ่ครับ จะเจอกับสลาเวียปาร์คนะครับ ไปดู head to head คู่นี้กันก่อน เจอกันมาหลังๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสลาเวียปาร์คทำผลงานได้ดีกว่านะ ส่วนใหญ่เก็บชัยชนะได้นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะ แต่ถ้าย้อนดูผลงานเนี่ยต้องบอกว่าคมกว่ากันเยอะนะครับ ผลงานของสลาเวียปาร์คนะ แทบลิเซ่ครับ เปิดฤดูกาลก็แพ้เลยนะครับ แพ้ดินาโมเชสเกบูเดโจวิชนะครับ หนึ่งศูนย์ นะ เป็นเกมเยือนวันนี้จะได้เล่นในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนสลาเวียปาร์คครับ นัดแรกก็ชนะฟลาสตาฟชลินได้ หนึ่งศูนย์ นะ ก็เปิดหัวฤดูกาลนี้เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จนะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ นี่ครับ ผ่านไปหนึ่งนัดนะครับ สำหรับฟุตบอลเช็คนะครับ ดิวิชั่นหนึ่ง สลาเวียปาร์ค ตอนนี้มีสามคะแนนนะครับ วันนี้ถ้าเก็บชัยชนะได้โอกาสขึ้นจ่าฝูงก่อนเพื่อนมีสูงเลยนะครับ วันนี้เฮียก็ยังเชื่อว่าสลาเวียปาร์คศักยภาพทีมนะครับ ดูดีกว่าทุกอย่างนะ เหนือกว่าทุกอย่างครับ วันนี้ถึงจะเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ บุกมาเยือน แต่เฮียเชื่อว่าจะเอาชนะแทบลิเซ่ได้นะ อย่างน้อยนะครับ หนึ่งประตูนะ สำหรับแฟนๆก็ลุ้นเม็ดสองเอาละกันนะครับ จัดไปเน้นๆตัวเดียววันนี้ที่สลาเวียปาร์คครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ